เขาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเหรอถ่ายวิดีโอเหรอ
วิดีโอจ้า
วิดีโอเหรอ
คู่หวานคู่หวาน
เอ้ใคร ใครนั่นบอกว่า แมวแมวทานต้องถ่ายวิดีโอนี่แมว
เซรีเสรี
แมว
อุดอุดอุด
รุ่นใหญ่
เกียงเกียงซื่อเกียงซื่อ เต้เต้เต้เฮ้ สุดหล่อสุดหล่อเอ๋หล่อหล่อตลอดกาล
เจ้าพระยาไอ้เรือพวกเจ้าพระยา
คุณลุงฤาษีสิงห์ คุณนบสาวสวยประจำตระกูล
อันนี้คืออะไรจ๊ะวิดีโอหรือเปล่า
วิดีโอจ้ะ คำปัด คำปัดก็มา ไปละ อาจารย์หนึ่งหันมายิ้มด้วย โอเค ท่านประธานกิจจาปีนี้เป็นประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะมากับศรีภรรยาสุดที่รัก ลุงโกลุงขี้เมาที่ไม่เมาอีกต่อไป คนนี้นะคะ คุณต้นค่ะ คุณต้นอะไรนะ นักฟุตบอลน่ะบุรีรัมย์อ่ะ เออนฤบดินทร์อ่ะ แน่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลานๆ น้อยคนเก่งที่สุดในรุ่นตอนนี้โอเคคนสวยที่สุดในรุ่นโอ้ จ้องคนน่ารัก จอยคนน่ารัก ใครตกใจมากเลยเห็นเธอแล้ว
อ๋อเพิ่งเห็นเหรอ
เพิ่งเห็น
เอ้า
เออ ตายแล้ว
เราก็ตกใจเหมือนกัน
ดีใจดีใจมาแล้วมาแล้ว
ตกใจว่าเลือนเพิ่งเห็น
กบกบกบ ลวินะคะ
เสียบชาร์จไว้นะ
เออเขาเรียกว่าอะไรนักเลงคีย์บอร์ดค่ะว่าอยู่กับเพื่อนแล้วไม่ยอมคุย แต่อยู่ในไลน์อะคุยจังเลย มากับใคร หลาน สวัสดีค่ะคนสวยสะใภ้คนสวย นี่อันนี้เขาเรียกฮัลลี่เบอร์รี่นะคะ ฮัลลี่เบอร์รี่เมืองไทยมาอยู่ที่นี่ สวัสดีค่ะคุณครู คุณอาจารย์ปู คุณไก่ ลาลา
ถ่ายวิดีโอมา
อ้วยอ่าครบแล้วนะคะ ยกเว้นตัวเอง
ทำอะไรวะถ่ายเซลฟี่